<coughs> มาหา วันนี้ขั้นตอนอะไร
อืม ตอนวัดขนาดครับ
วัดขนาด
วัดขนาด บ่ได้วัดไปแต่ แต่ต้นครับ
อื
เลยได้มายากภายหลัง
ม
อือ บ่วางแผนไว้แต่ต้นเลยลำบากภายหลัง
วางแผนจั่งใดมันพลาดหม้องใด
พลาดว่าตัดไม้ไผ่บ่เท่ากันนะครับ
อือฮึ
แทนที่สิตัดเมตรห้าสิบเลยก็ มาวัดใหม่นำก้นครับ
เอ้า เราเฮ็ดใหม่ก็ได้ งามงาม
อือฮึ
อืม บัดนี้ บัดเราสิขึงกลางมันนี่ เราอัตราส่วนเท่าใด สามเท่า ส่วนสามบ่หรือส่วนสอง
ส่วนสามครับ
ส่วนสาม ส่วนสามนี่หมายถึงว่าถิ้มออกมาสองส่วน
ครับ
อืม
เอามาสองส่วน แต่ว่าดี ตัวนี้กะแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม มันสิบ่เป็นตูบมูบอยู่บ่มหา หึ
บ่หรอกครับ
ต้องแบนดิ
ต้องแบนนะครับ ก็ว่าสิให้แบนนะครับ
อืมๆๆ ต้องแบนต้องแบน
สานบ่ได้จั่งใดจั่งเอาเข้าอีก แต่ว่า
ยาม ยามใส่อุบะตุ้งติ้งมันจั่งงาม
ครับ คือว่า
ใส่แล้วตลับเมตร
อืม
คือบ่ อั่น ขีดอันนั้นเอา
ก็ ตัวแทกอยู่นะครับ
อืม
แทกไปแล้วครับ
แทกไปแล้วแม่นบ่ โอ้ มีตัวแทกต่างหาก
ครับ
บ้า แทกนี่แปลว่าหยังแทก
แทก แปลว่าวัดขนาดนะครับ วัดขนาดไว้แล้วครับ
<laughs> อืม
ครับ ประมาณกดนี่ริ้ววาหนึ่งพอดี
ภาษาฝรั่งว่าแท็กคือเอาไปแปะ
อันนี้แทกเอาครับ
อันนี้แทกเนาะ บ่แม่นแท็กเนาะ
เออ แทกเอาแบบโบ
อื
โบราณ <laughs> เอาตัวเดียวแทกตลอดครับ
ม อืม ๆ ๆ
เอาตัวเดียวเลย
เออ คนนี่เนาะ ที่ละคันมีความเพียรมันดีจั่งซี้
อืม เพียร เพียรซุมื้อเฮ็ดบ่หยุดบ่หย่อนก็แล้วเองล่ะครับ คิดว่า
อืม เราเอามื้อละน้อย มันจั่งได้หลายคลิปตั่ว อือ แฟนแฟนกำลังติดตามเดะ อืม เขาเจ้าว่า นี่บ่แม่นเฮ็ดกฎดอกว่าซั้น พากันเว้าธรรมะกันว่าซั้นเดะ เขาเจ้าว่า
อือ บาด โอ้
อืม
ก็เฮ็ดกลดไปนำนั่นล่ะ ก็เว้าไปนำนั่นล่ะอืม
อืม
มีเรื่องเว้าจั่งได้หัว
มา
มีเรื่องชวนจั่งได้หา
มาหา
ครับ
เห็นอันหนึ่งในมื้อนี้
แนวใดครับ
หึ
<laughs>
มันเป็นคำผญาโบราณแหม โอ้ สิเอาจั่งใดน้อ จั่งสิอ่านได้น้อ เขาเจ้าว่า อั่น โรคร้ายสิกินปอดว่าซั้น อันห่าต้มตับต้มปอดมันมีอีหลีติเดี๋ยวนี้
มีแหมครับ
ฮ้วยห่า
โรคห่านี่แหละครับ ห่ามันลงกินตับกินไต
อือ ๆ ๆ
กินปอด บ่ให้ บ่ให้อยู่ดีสำบายครับ
เขาว่าเสือเหลืองสิปล้นไทบ้านว่าซั้น
ฮ้วย เสือเหลืองสิปล้นไทบ้านทางใดน้อบาดนี้
<laughs>
<laughs> ก็สิ
สิปล้นหม้องจั่งใด
มันเป็นคำอุปมาอุปไมยครับ
ติ
ครับ
อันนี้มัน มัน มันยุคนี้ล่ะไป
ยุคนี้แหล้วครับ
ฮ้วยห่ากินเอย
ยุคทุกยุคทุกสมัยครับ
โอ้ แต่ว่ามันมีอันหนึ่ง เพิ่นว่าผีร้ายสิลงกินบ้านกินเมือง อันนั้นมันเลขแม่นบ่
ครับ
เลขเบอร์เดะเนาะ
เลขเบอร์ครับผีร้ายสิลงกินบ้านกินเมือง
กิน อื
ลางคนก็ไปไหว้
ม
ไหว้ผีไหว้หยังก็คิดว่าไปนั่งสั่นธรรมก็ว่ามันสิแม่น ผลสุดท้ายมันก็ต้มคือเก่าหั้นน่ะ เขาก็ เขาก็เลยเอิ้นสัญญานามว่าผีหลอก
อืม
แต่ว่าผีหลอก
คือบ่ว่าคนหลอกซั้น
ผีหลอกสิบเทื่อก็บ่ส่ำคนหลอกเทื่อหนึ่งดอกครับ
อื
คนหลอกมันเจ็บ
ม
อืม ผีหลอกบ่ค่อยเจ็บ
โอ้ แต่อั่นเพิ่นว่า อั่น นี่คือเดะ
ครับ
ผีร้ายสิลงกินตับนี่แหม
โอ้ ผีร้ายคือพยาธิโรคภัยไข้เจ็บ โฆษณาชวนเชื่อ
อืม
เฮ็ดให้เสียเงินเสียคำ ว่ายา
เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
ครับ
หามกันไปถิ้มมื้อละเป็นร้อยเป็นพันพู้นเดะ
โอ้
รวมทั่วโลกดอกหวา
อืม
กองไฟ กองไฟสุมคนสิดับบ่เป็นว่าซั้น
อืม นี่มันภัยแห่งสงคราม
อันนี้ภัยสงครามแม่นบ่
ภัยแห่งสงคราม แห่งโรคภัยไข้เจ็บครับ แห่งไวรัส
โอ้แต่ว่าผีห่าลงกินปอดนี่แหม
นี่แหล้วครับ ตัวผีห่าเลยล่ะครับนี่ลงปอด แต่ลงปอดเสร็จเลย
อืม บักโควิดนี่นะ
โควิดนี่ครับย่างไปฮอดศาลาบ่นี่เมื่อยแฮกแฮกแล้วนี่
อื ม อือ ๆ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 
ครับ เชื้อนี่ว่ามาจากค้างคาวบ่ทีแรก มาจากค้างคาว มาจากงู เขาว่าผลสุดท้ายก็กลายพันธุ์มาเรื่อย อืม เว้าเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ก็เอามาแล้วเดะ <chuckles>
ว่าก่อนน่ะ
ไปกินน้ำอยู่ถ้ำแถวชายแดนพม่าครับ ถ้ำเก้าห้องเพิ่นน่ะ ไปฉันข้าว น้ำบ่ถูกแสงแดด แสงตะวันบ่ไหลจักเทื่อ ขังอึ้งตึงไว้ในบ่อนั่น แต่ว่าขี้อีเกียย่างเข้าไปนั่นเคิ่งแข้ง สามห้องเคิ่งแข้ง บัดนี้ก็ปะปนกันไป กินน้ำอยู่ในหั้น น้ำนั่นก็แซ่บผิดปกติ
อืม
โอ้ อย่าไปหัวซานำของแซ่บเด้อ อันแซ่บผิดปกตินี่ โอ้ย หวานหวานน้ำก็ดาย คักขนาด พอกินเข้าไปแล้วครับ อยู่ในถ้ำก็ย่างปีนเบิ่งธรรมชาติในถ้ำ ไฟ แยงไฟเบิ่งก็งาม แต่ว่าบัดออกมาจากถ้ำแล้วเป็นสั่นคือจั่งปอบเข้าน่ะ
อืม
สั่น ถูกแดดสั่นครับ บัดอุณหภูมิเปลี่ยนไป เอ้า ธาตุขันธ์บ่เคยเมื่อยก็เมื่อยครับ มานั่งขี่รถมาฮอดชุมแพ ย่างไปเข้าห้องน้ำซื่อซื่อนี่ไปข่มกับ อั่น อั่น ประตูไว้เซาแฮกแฮกแฮกอยู่ เอ้า เป็นหยังน้อบาดนี้ แม่ออกแม่ตนก็ตกใจว่าผมเป็นหยัง ก็
ผีตีเอาบ่ติ
ครับ ว่าเขาว่าผีตีทีแรกเขาว่าอยู่ในถ้ำนี่แข็งแรงดีดีอยู่
อื
บัดออกมาแล้วสั่นอยู่จั่งซี้
ม
กินน้ำก็สั่น
โดน เป็นอยู่โดนปานใดบาดนี้
เดือนกว่าครับไอ
อืม
ไอแห้ง คอแห้งครับ อยู่เดือนกว่า
อืม
ว่าว่าหายาสมุนไพรมันสิเซาเอง บ่เซาครับ พอบ่เซาแล้วก็เลยไปหาหมอ หมอ อั่น คอมมิวนิสต์เก่าครับ เพิ่นเป็นคอมมิวนิสต์ เพิ่นออกจากป่ามาเพิ่นเลยมาตั้งคลินิกหมอ พอตั้งคลินิกหมอเขามาจำ กำคอเบิ่งหน่อยหนึ่ง เขาว่าอาจารย์ไปฉันน้ำในถ้ำแม่นบ่เขาว่า แต่ว่าวัคซีนนั่นเก่าเก่า
<laughs>
<laughs> มันบ่ได้ใช้มาน่ะบ่แม่นเวลานี่ โอ้ โดนแรงครับ ต้องว่าโดนอีหลีมันอยู่ในขวดแก้วน้อยน้อยครับ เขาว่าผมสิฉีดให้ครูอาจารย์สองเข็ม จั่งใดก็เซากินยาอีกสองเม็ดอาจารย์หายเลย ฮ้วย มาสิคุยแท้น้อ เราหายาปัวอยู่เป็นเดือน เดือนกว่า ไอแฮบแฮบ ย่างสิมาฉันข้าวนำเพิ่นนี่ โอ้ ฉันบ่ได้เลย ฮากออกคือเก่า ค่อยฉันแต่ข้าวต้มกับมาม่า พอ พอเพิ่นฉีดแล้วครับ เหงื่อฟดออก อ้าว กินยาเข้าไปสองเม็ด อ้าว เซาคอแห้ง เซาไอ ฮ้วย คือศักดิ์สิทธิ์แท้น้อบาดนี้วะ โอ้ นี่นะครับ โลกน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ในถ้ำนี่มี
แต่ปีใด อั่น เว้าอยู่นี่
ปีหกศูนย์ครับ
โอ้
ปี ปีห้า บ่แม่นหกศูนย์ ปีห้าสิบเก้าครับ
อือ ๆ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 
ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอ
โดนแล้วครับ
้
<chuckles> หลายปีแล้วครับ
แสดงว่าบ่ต้องไปฉีด อั่น วัคซีนนำเขาเจ้าก็ได้เดะนี่เนาะ
โอ้ย ก็บ่ประมาท
มันได้มาสองเข็มแล้วแหม
ได้มาสองเข็มครับ
จักแม่นยี่ห้ออิหยัง
จักบ่จักครับ
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นเป็นคอมมิวนิสต์สายจีนว่ะ
อือ ๆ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 
เพิ่นว่าไปเรียนมาจากจีน ผลสุดท้ายเพิ่นก็ฉีดให้ผม เซา เซาแล้วเลาก็ตายครับ เดี๋ยวนี้เลาตายแล้วครับ
อ้าว ผู้ใดสิ
ไปหา
ไปหาเลานี่บ่ได้อีกแล้วแม่นบ่นี่
บ่ได้อีกแล้วครับ เบิดแล้ว คลินิกปิดแล้วครับ
ลูกเต้าเขาเจ้าก็บ่เฮียนไว้
บ่ครับ ไปเฮ็ดการเวียกการงานธุรกิจทางอื่นครับ
โอ้ อันนี้เอิ้นว่าห่าลงปอดได้บ่นี่
หาลงปอดครับ
อืม
คือมันสิเมื่อย มันสิหอบครับ โพชสังโฆ สติสังขาโตนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืม ว่าก่อนน่ะ
โอ้ย ภาวนาบทนี้ โอ้ เซาป่วยขึ้นกับหม้องพู้นเดะครับ
อืม
แต่ว่าก็มื้อหนึ่งไปธุดงค์ครับ อั่น อยู่ อั่น ดอยอันนั้น คันแม่น แม่นเมื่อยแรงครับ คือสิตายนี่ เมื่อยแรงก็ โอ้ย เข้าไปนอนกดค่อยค่อยลงนะครับ สิลงแรงก็บ่ได้ ย้าน ย้านเจ้าของนี่เจ็บคิงแรง ค่อยนอนลง เทิงเป็นกระอึกกระอ่วนครับ ก็เลยตั้ง ตั้งจิตนี่มั่นมั่น ก็เลยภาวนาพุทโธไปหน่อยหนึ่ง ก็เลยว่า โอ้ย พระพุทธเจ้าเพิ่นก็คือจั่งบอกว่าให้โพชฌงค์ ผมก็ว่า ผมก็เลยใส่โพชฌงค์นั่นแหล้ว ค่อยเบิ่งลมหายใจเข้าออกไปนำ ค่อยระลึกถึงโพชสังโฆ สติสังขาโตไปนำ ผลปรากฏว่าคราวหนึ่งครับ ภาวนาไปคราวหนึ่ง เซาจดปดครับ ฮ้วย โอ้ ศักดิ์สิทธิ์ตั่วนี่ผมว่าอืม
อ ม บาดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้เดะมาหา
ครับ
อันเพิ่นว่าห่าลงกินปอด มันบ่มียาแก้
อืม บัดนี้ บ่มียาปัว
แม่น
อืม ครับ
แต่ว่าคันผู้ใด อั่น ตั้งใจรักษาศีล
โอ้
ภาวนา ให้ทานไปวัดเป็นเนืองนิตย์ อันนี้ห่าสิบ่ลงปอดเดะ
ครับ อืม แม่นครับ
เอ้า มันเป็นจั่งใด
โอ้ คนมีศีลมีธรรมนี่ คนประพฤติศีลประพฤติธรรมนี่หายใจสม่ำเสมอครับ
อืม
อืม ประพฤติภาวนาพระกรรมฐานนี่ เป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดครับ หนึ่ง โรคบ่คิดหลายครับ
อืม
อันความคิดนี่ล่ะครับเป็นตัวทำลายก่อน
อือฮึ
สองล่ะการเฮ็ดหายใจให้สม่ำเสมอนี่เพิ่นว่า มันเป็นยาครับ เป็นยาแห่งความสงบ เป็นยาแห่งการบริหารปอด เป็นการบริหารเลือดลมในร่างกายนี่ให้ดีที่สุดครับ
อืม เอ้า มาหา
นะครับ
<coughs> เว้ามามันคือโยคะจักหน่อยอยู่เดะ
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกไว้แล้วครับ
หรือว่าปู่เป็น เป็นปู่ของโยคะบ่
โอ๊ย บรมครูเลยครับ
อืม
พระพุทธองค์ตรัสแล้วคำใดคำนั้นครับ
อื ม
อานาปานสติ
เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ฮ้อนฮ้อนเข้าสามร่มโพธิ์ศรี
ครับ
คันผู้ใดมีจั่งสิรอดพ้น เพิ่นว่า
อื
แม่นหยังล่ะร่มโพธิ์ศรีร่มแรก
ม มุมแรกก็คือพระพุทธครับ
หือ นี่บ่เดี๋ยวนี้ร่มโพธิ์ศรีนั่น
ครับ <chuckles> มุมนี้ก็คือพระพุทธ พระยอดแก้วยอดธรรมก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ล่ะครับ
แล้วร่มสองเด้บาดนี้
มุมสองนี่คือพระธรรมครับ
ฮ้วย
พระธรรมคำสั่งสอนพระ
ละชั่วทำดีนี่ล่ะติ
ละชั่วทำดีครับ ทำจิตใจให้ขาวรอบครับ
อืม
บ่พยาบาท บ่โกรธ บ่เครียด ให้อภัยทานเสมอ อันนี้ประเสริฐครับ
อื
ให้ทานหยังก็บ่เท่าให้อภัยทานครับ
ม อือ ๆ ๆ ๆ
ห่มสุดท้ายก็คือพระเจ้าพระสงฆ์
นี่
ก็คือพระสงฆ์นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลก พุทธเจ้าว่าไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ เพราะว่าหนึ่งเป็นผู้ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนพระผู้มีพระภาคเจ้า อาจสิแต่ละคนอาจสิมีปฏิปทาต่างกันก็ขึ้นถือว่าผู้ดำรงคำสอนเป็นผู้สุปฏิปันโน
อื
ความเข้าใจของแต่ละภาคส่วนครับ
ม อือ ๆ ๆ ๆสรุปแล้วเป็นร่มโพธิ์ได้อยู่บ่
เพิ่นว่า เป็นหุ่มเป็นหุ่มโพธิ์ได้ครับ
ไทบ้านสิซนหม้องใดบาดนี้
ซนหม้องว่าฝากผีฝากไข้ครับ
อืม
เอา เอาแบบพื้นพื้นเรานี่แหละครับ ฝากผีฝากไข้ครับ
ฝาก ฝากผีอันแรกนี่คือ
ยามตายแล้วเอาไป ไป ไปเมี้ยนครับ ไป
ฝากไข่เด้อบาดนี้
ฝากไข้นี่ยามป่วยยามเป็นก็หายาปัวกันครับ
อืม
ปัวจิตปัวใจ ปัวธาตุปัวขันธ์ช่วยกัน
อืม
บัดยามเขาเจ้า ละธาตุละขันธ์ก็ฝากผีฝากไข้ เราก็ไปปลอบโยนญาติพี่น้องเขาบ่ให้อยู่ในความโศกเศร้า ซึ่งอันสิบ่เป็นมงคลครับ
อืม โศกเศร้านี่บ่เป็นมงคลติเดี๋ยวนี้
บ่เป็นมงคลครับ อโศกังวิรชังเขมังครับ
อืม
ความบ่โศกบ่เศร้านี่เป็นมงคลเพิ่นว่า อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง
อือ บัว มหา
<laughs> ครับ
บัดนี้มันสิเป็นยาป้องกันอันโรคอัน อันห่าลงปอดได้จั่งใดบาดนี้
เอ้า คนเรามีสติครับ บ่ประมาทครับ
อืม
ป้องกันได้ครับ
อันห่าซุมนี้มันอยู่หม้องใด
มันอยู่นำหม้อง หม้อง คนทั้งหลายนี่มักเข้าไปคือสิ่งที่ อย่างเช่น อั่น หม้อง อั่น สังสรรค์กินเหล้ากินเบียร์นี่แหละ
อืม
อือ หม้อง หม้องอากาศบ่ถ่ายเทครับ
อืม
หม้องอากาศบ่ถ่ายเท หม้องแพร่เชื้อได้ง่าย นำห้องแอร์เย็นเย็นจั่งซี้นี่ นี่ล่ะครับตัวเพาะเชื้อดีที่สุด บ่มาคือกันกับ กับตอนข้าน้อยฉันน้ำในถ้ำ อยู่ในถ้ำมันบ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าพออากาศออกมาทางใหม่นั่นเป็น
อืม
นี่สิเป็นคล้ายคล้ายลักษณะเดียวกันครับ
อันซุมไปกินนำผับนำบาร์นี่ก็ดายติ
ครับ คืออุปมาคือว่าอยู่ในถ้ำบ่มีอากาศถ่ายเท อุณหภูมิตัวนั้นรักษาได้ครับ จักควันยา ควันบุหรี่ จักสิคากน้ำลาย จักสิหายใจรดกอดคอกันไปตามประสาคนเมาในโลกีย์ อันนั้นเป็นครับ
อืม
แต่ว่าถ้าบ่อยู่ในที่ประชุมชน บ่แม่นกลุ่มเสี่ยงครับ
โอ้ ต้องอยู่หม้องอากาศ
เพราะ
อยู่วัดนี่อากาศถ่ายเทบ่อยู่วัด
อากาศถ่ายเทอยู่วัดครับ
อืม คนบ่สุงสิงกัน
บ่สุงสิงครับ อยู่ไผอยู่มัน
อืม
ปฏิบัติ ปฏิบัติภาวนาไปครับ
อืม
บ่บ่
บ่บ่มีธรรมชาติอยู่ติดกัน
บ่ครับ บ่มีอยู่แล้ว
อืม บัดนี้พระพุทธเจ้าเพิ่น เพิ่นสอนให้พระรักษาความสะอาดนี่ อันนี้ก็มีส่วนอยู่เดะเนาะ
มีส่วนครับ
อืม
รักษาความสะอาดให้ หนึ่งนี่บ่เป็นขี้กากขี้เกลื้อน
อืม
อือ เอาหมอนอิหยังก็เอามาตากแดดให้เบิ่งเสนาสนะอันเรียบร้อย บ่ให้มี อ่า ขี้อีเกีย บ่ให้มีขี้นก เพื่อว่าสิเป็นก่อเกิดเชื้อ อันนี้ก็ทำลายปอดได้คือกันครับ
อืม
ขี้หนูขี้หยากไย้อิหยังจั่งซี้มัน เราหายใจรดฝุ่นบ่ดีเนี่ย เราหม้องเราอยู่เรานอนจั่งซี้ หรือว่าแมงหยังมันเข้าไปเป็นพิษ เป็นผื่นเป็นไพครับ บ่ บ่บ่
อืม
เป็นอันตรายครับ
อืม
ถือว่าเป็นผู้ประมาทเกินไป พระพุทธเจ้าก็เลยให้เบิ่งแยงในเรื่องเหล่านี้ครับ
อืม
รักษาความสะอาดห้องน้ำห้องท่าจั่งซี้ แขกไปไทมาก็ต้องเบิ่ง
อืม
ศาลาก็ปัดก็กวาด บ่ เพื่อบ่ให้มันเป็นการเชื้อโรค
เก็บปัดกวาดเช็ดถูตั่วเนาะ
ครับ ตาม
โอ
อริย้วินัยของเรา ปฏิบัติกันสืบมาครับ กิจวัตรสิบอย่างของพระเราต้องมีครับ
อืม พระพุทธเจ้าเพิ่นนั่น อยู่หัวนี่เพิ่นก็ให้สะอาดเนาะ
ครับ
อยู่หูก็ให้สะอาด
ครับ
อืม อยู่ปากก็ให้สะอาด
ครับ
อยู่จมูกเพิ่นให้เอาน้ำตองหล่องใส่มือเดะ
ครับ
เออ เอาดังสูบเอาหน่อยหนึ่งนะ มือฮ่า ๆ ๆ ๆ ทั่งจี๊ดออกบาดนี้
โอ้ แสบจ้าวเลย
อืม <laughs>
<laughs> อันนี้เป็นการ ล้าง ล้างดังได้ดีที่สุดครับ
อืม
ในจุดนี้
ห้องน้ำห้องสุขาจั่งซี้
ครับ
โอ้ มีขี้ติดอยู่ก็บ่ได้เดะ
บ่ได้ครับถือว่า
ผิดวินัยแม่นบ่
ผิดครับ ผิดโทษครับ
ต้องรักษาให้สะอาดสะอ้าน
ครับ บ่ให้น้ำขังไว้ในขันพู้นแหล้วครับ
อื ม
ใช้แล้วต้องคว่ำขันพู้นเดะ
อืม โอ
อื้ ม ต้องรักษาละเมียดละไมอยู่พอจบเจืออยู่เดะ
อืม
พระเราก็ดาย ถ้าเผลอเรอสติซ้ำก็ อั่น ต้องอาบัติโดยไม่รู้ตัวนะ
อ้าว
ผิดคือเก่าครับ
แต่ว่าเห็นมาหาเอาคลอรีนมาใส่นี่ เฮ็ดหยัง
โอ้อันนี้ฆ่าเชื้อให้
คลอรีน
เพราะว่าวัดเรานั่นมันใช้น้ำสา
อ
น้ำบาดาลก็สูบบ่ได้
ืม มันเป็นหยัง
มันแดงครับ มันสนิมแดงครับ
<laughs> บ่แม่นชุบทองบ่
ครับ ชุบทอง ชุบสนิม เพราะว่าอยู่วัดเรานี่ มันสิมีปกติอยู่อย่างหนึ่งคือใช้น้ำสา สาก็เทิง เทิงอยู่สองหน่วยก็บ่มุมแลงก็ต้องรอท่าต้องใช้แบบประหยัด
อืม
ใช้วิธีกรรมโบราณโบราณ
คือ
สารส้ม แช่ใส่ถังล่างแล้วก็ก่อนสิสูบก็ใส่คลอรีนจักประมาณจัก
<chuckles>
จักครึ่งขวดไวตามิ้ลนี่ล่ะแต่ละถังก็
อืม โอ้ มันเป็นยาญ้อนอยู่บ่ส่ำนั้น
โอ๊ย เป็นยาครับ ขิวบ่แม่นน้ำคลอรีนในกรุงเทพคือกันครับจั่งใดจั่งซั้นน่ะกินนั่นบ่เชื่อบ่
อือฮึ เชื้อโรคนี่ตายเบิด
ตายเบิดครับ
อ๋อ
อืม เพราะว่าน้ำผ่านมาจากคลองไทบ้าน คลองสาธารณประโยชน์ จักเขาสิฉีดยาปุ๋ยเคมีอิหยังแหน่ แต่ว่าพระเราก็ต้องอดทน อดทนเพื่อว่าสิได้น้ำ ต้องค่อยเพียร
อืม
เอา ถ้ามันสกปรกก็เอาคลอรีน เอาสารส้มมาใส่ น้ำก็ใสสะอาด ใช้ได้คือเก่าบ่เป็นโรคเป็นภัยพู้นน่ะ
อืม ฆ่าเชื้อเรียบร้อย
ฆ่าเชื้อเรียบร้อยบ่ต้องห่วง มีแต่ขาวขึ้นแหล้ว
บ้า มหา
ครับ
อั่น เชื้อกิเลสมันอยู่หว่างใด
มันอยู่ใจนี่
โอ้ย มันลงใจแม่นบ่ บ่ลงปอดบ่
อือ บ่ มันอยู่ใจนี่ อือ เพราะว่าใจเป็นตัวรับรู้ในกิเลส
อืม
ใจเป็น
บัดนี้สิเอากิเลสออกสิเฮ็ดจั่งใด สิลอยกิเลสนี่
อืม มาฝึกมาหัดครับ มาบ่ม
อืม
มาเฮ็ดให้มัน มาฝึกมาหัดครับ คือกันกับพุทธเจ้าว่าเราจะกระทำเธอเหมือนนายช่างหม้อ
อืม
ขุมทรัพย์ ขุมสุมทรัพย์นี่เราซี้แล้วแม่นบ่
อืม
อือครับ คือการปั้นหม้อนี่เขาสิทุบดิน เขาสิเหยียบดิน เขาสิปั้นทุบเติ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 บ จักค้อน จักดิน จักกำปั้น เขาสิทุบตึบตึบตึบ เพื่อสิได้หม้อแต่ละหน่วยนี่มันก็เป็นเรื่องยากอยู่แต่ก็บ่แม่นว่าเป็นไปบ่ได้นะ
อืม อืม
อือ นี่ล่ะ จั่งว่าให้ฝึกให้หัดในจุดนี้ครับ
อืม
ถ้าบ่ฝึกบ่หัดบ่อดบ่ทนบ่ได้ครับ เพราะว่าพระองค์เพิ่นว่าความอดทนนี่เป็นเครื่องเผาผลาญกิเลสอย่างยิ่ง ถ้าเราบ่มีความอดทนเฮ็ดหยังมันก็บ่สำเร็จ
อืม
เพราะว่าเราขาดความอดทน บ่มีหยังเป็นที่พึ่งได้ ต่อให้ปากเราว่าเรามีจั่งซั้นจั่งซี้เป็นที่พึ่ง แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราบ่มีใจเจ้าของเป็นที่พึ่งนั่นคือเก่านั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าเราบ่มั่นในศีลในธรรม เราบ่มั่นในพุทโธ ธัมโม สังโฆเอง เราบ่มั่น เราบ่เชื่อคำเว้าของครูบาอาจารย์
อืม
มันก็อุปมาว่าเราเอาสิ่งเหล่านั้นไปลอยน้ำถิ้มซื่อซื่อบ่มีประโยชน์ ใช้บ่ได้
อืม ว้า เข้าท่ามาหา
ใช้บ่ได้ครับ
แวบ ๆ สวัสดีครับ
โอ้ย มาหลอยฟังยามใดล่ะพี่
อาจารย์คุณเดช
มาหลอยยามใดล่ะนี่
มื้อนี้ได้อันนั้นเดะ
ว่าจั่งใดน้อครับ
เขาเจ้าว่า อั่น ห่าลงกินปอดซั้นเดะมื้อนี้ไปอ่านอันคัมภีร์อันนั้นมา
ฮ้วย ช่างว่า
มัน มันแม่นโควิดนี่บ่
โอ้ย สิแม่นคือกันนั่นแหละครับ ว่าเป็นโรคห่า
<laughs>
คือว่านอนชั้นเด็กเลย
อืม เอ้า เจ็ด
ครับ
เพิ่นคือทำวัดบ่แล้วโตคือมาอยู่พี้
บอกกันแล้ว
หือ ฮ้ย โตเกทำวัดอีนี่
ผมไม่ได้กินผมมาทำมาเยอะแล้ว
โอ้ย ทำมาเยอะจั่งใดนี่นี่
เอาพี่ปิงไม่ใช่พี่ปิง
ทำวัดบ่แม่นว่าสร้างวัดเดะห่ามึง โอ้ย
เดินพักก่อนกันได้
ทำวัดก็คือไหว้พระสวดมนต์บ่แม่นว่าไปเฮ็ดกุฏิศาลาเดะ โอ้
โอ้ยมันไทยยัง
เอ้า
มันไทยมันขึ้นยังมันโคตรเอาไว้
เอาตัวตัวทำวัดนี่ความหมายของตัวว่าจั่งใดเอ้า สร้างกุฏิไปจั่งซั้นติ หือ
ตีเดียว
โอ้ย
ผมมาเดี๋ยวมาไม่มาหลงพอเสื้อเนาะเอาพอหนักไหมมันนั่นเสร็จแล้ว
อืม นาคใหม่ก็นอนกุฏิหลวงพ่อ ตัวสิชวนเลาไปนอนนำบ่
บอกผมแบบตีซี่แบบไปกุดแหละซะตอนผมแบบตีซี่
เอ้า ไปคุยกันแหม เฮ้ย
กันบ่ไป นั่งเตะเดี๋ยว
เอาไปนำเตะจั่งใด เว้าอ้อยเอาตั่ว มันเด็กใหม่เดะ
เพิ่นเอาเสียงว่าสิบ่บวช
เออ เอ้า คนเรามันก็เปลี่ยนใจได้ ไผก็อยากได้คุณงามความดีทั้งนั้น
เบอร์ไอ้ละไอ้ละ
อืม
คือมาหายแหละนี่มันหยอกใส่เฮาบ่เนี่ยมันเดี๋ยวด่าเฮาบ่เนี่ย
อืม
ทั้งคนทั้งคน
เอ้า สิด่าจั่งใดเดี๋ยวนี้ ค่อยค่อยเว้าค่อยจากันซั้นตั่ว
เพราะ พอทำไปด่าน่ะโถด่าผมดีผู้นั้นด่าผมดี
<laughs> บ่แม่นเพิ่นด่า เพิ่นเป็นนายช่างหม้อเดะ เพิ่นก็ ตุบ ทุบ ตี ตีอั่น
เว้ย
เนื้องอกตัวแหม ความคิดที่มันเป็นเนื้องอก
ตี ตีผมนี่ซ้ำไปแล้วผมนะไม่ <laughs> ซ้ำ
ความคิดอันชั่วช้าลามก
เออตัด
ดินสิมาปั้นหม้อคันมันบ่ละเอียดมันสิปั้นได้จั่งใดน้อ
เออ เออ มื้อนี้
ตีละเอียดพอเลยจ้ะละเอียดเกิน
<laughs> เอ้า ก็เพื่อสิให้เป็นภิกษุผู้งาม อืม
ตีจนไม่มองเฉียดระบบเลย
เอ้า ระบบมันใช้ภาษาตื่นแต่เช้า
ผมนี่ผมนี่ละเอียดก็ใส่ผมตอนนี้
อื
ละเอียดก็ใส่
ม นั่นล่ะเพิ่นก็ต้องการนั้น
โอ้ยมาให้ยินหกหลายท่านรีตุ่มหกกวยท่านเนี้ย
แน่ สิว่าจั่งใด เนาะ มาหา สนทนากันเรื่อง อั่น ห่าลงปอดนี่ ห้ามป้อยกันว่าผีต้มตับต้มปอดเด้อบาดนี้เด้อ
อย่าครับ เอิ้นห่ามากิน
ว้าย มันมาอีหลีมันลงปอดพู้นน่ะ อืม
แต่ว่า
มันใส่ได้บ่อย่างนั้น
มีอยู่เรื่อง
หือ
เอาไงตัวเนี่ย
ราวเรื่องหนึ่ง
แต่คือเบาเลยหาชิมหนึ่งครับ
โอ้ย
คือคนเรานี่
ก็เบิ่งหุ่นเพิ่นแหน่
อยากกินข้าวบ้าง
ถ้าบ่
อืม
จังเลย
ดูแลเบิ่งแยงอิหยังก็
อืม
อาจารย์แม่งไปผมไปเครื่องวะ
ช่าง
เอ้า มาหา
ครับ
มันเป็นโสเหล่เดะบาดนี้เนาะ
กับหลวงพ่อ ไปเครื่องนั้นนะ
มันเป็นโสเหล่แล้ว เริ่มมาหลายแล้วครับ
เอ้า ปิดคลิปเบิ่งก่อนนะบาดนี้
ปิดคลิปเพิ่นว่าอืม
อืม
คนเราทั้งหลายนั่นให้อยู่อย่างมีสติ อืม มีสติมีสัมปชัญญะ อื้อรู้สึกตัว
อืม
พิจารณา อั่นหูฟังแจ้ง ในใจให้คิดร่ำยำแหลกแล้วบ่คาแข้วจั่งค่อยกลืนเพิ่นว่า
อืม โอ้ย คักแท้
อืม ครับ อุปมาก็คือว่า ผู้ข้านี่ขึ้นกกไม้ สั่นบักม่วงลงให้โยมญาติเก็บก็คือ
อืม
คันเว้าธรรมะก็แล้วแต่ผู้สิเก็บเอาจั่งใด อืม ผู้เก็บเอาหมากผลสุก หมากผลดิบ หมากผลเห่อมก็เก็บเอาตามนั้นล่ะตามนิสัยวาสนาครับ
อะ ตามที่มัก ตามแต่ว่ากะว่าสิแซ่บ
ครับ
อื
กะว่า อั่นเอาอันพอดิบพอดีนั่นล่ะ
ม
อืม พระเจ้าพระสงฆ์นี่คือผู้แสดงธรรม
อืม อืม
ผู้เว้าจาจิจ้อยสู่ฟังนี่คือหมายความว่าเป็นผู้
อืม
เป็นผู้ขึ้นสั่นบักม่วง
อืม
สั่นบักม่วงในที่นี้ก็คือหมายความว่าธรรมของพระพุทธเจ้าหล่นลงมาให้ญาติโยมนี่เข้าโสตะก็คือเข้า
อืม
ไปฟังแล้วก็คิดหินคิดตอง หูฟังแจ้งในใจคิดร่ำยำแหลกแล้วบ่คาแข้วจั่งค่อยกลืนเพิ่นว่าสาธุ
สา ธุ
ครับ